หรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมี social skill สูง ในชีวิตจริงเนี่ย คุณเคยคุยกับเพื่อนไหมฮะ ที่บางคนเนี่ยคุยคุยอยู่ก็เดินหนีไปเฉยเลย แบบไม่มีคำล่ำลาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะหรือว่าคนที่คุยไม่จบสักทีเนี่ยแม้บอกว่าเราบอกเอ้ยเดี๋ยวต้องไปทำนู่นทำนี่นะก็ยังคุยอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เราก็สามารถอ่าน นิสัยของเขาได้ว่าเป็นคนอาจจะไม่มั่นใจตัวเองหรืออะไรประมาณนั้นนะตรงกันข้ามกับคนที่พูดว่าไว้เจอกันใหม่นะสนุกมากที่ได้คุยกันนะอันนี้รู้สึกดีเลยนะฮะ แล้วก็จากไปอย่างเป็นธรรมชาติจากไปหมายถึงล่ำลานะไม่ไม่จากจากโลกนี้นะอย่างเป็นธรรมชาตินะคนพวกนี้ก็จะเป็นคนที่มีเซนส์ทางด้านสังคมสูงนะก็เรียกว่ามี social skill สูงนะ มาดูตัวอย่างคนดังนะฮะบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะเป็นตัวอย่างของคนที่มีทักษะในการจบบทสนทนาได้อย่างยอดเยี่ยมนะคือทุกครั้งที่เขาสนทนาเนี่ยเขามักจบด้วยการทำให้คู่สนทนารู้สึกดีนะฮะแล้วก็ทิ้งความ ประทับใจไว้เสมอ